สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมน้าชิตคนรักเกษตรนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาที่สวนยางพารานะครับ ในสวนยางพาราที่ว่าก็อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เพื่อนๆครับ ในสวนยางเราก็ไม่มีมีเฉพาะไม่มีเฉพาะสวนยางนะครับ ต้นยางนะครับ เราก็ปลูกไม้อื่นไปด้วยนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนะครับ เพื่อนๆครับ ก็มีพวกไม้ป่านะครับ ไม้ป่าชนิดหลายชนิดนะครับ ไม้ หลุมพอกันเกลา ไม้มะฮอกกานีนะครับ แต่วันนี้พาเพื่อนๆมาดู ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ จะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้อยู่กลางเดือนเมษายนนะครับ ทนความแล้งไม่ได้ ไม้ที่ว่านะครับ ทนความแล้งไม่ได้ ทนน้ำ ฝนน้ำท่วมนะครับ ไม่ได้นะครับ ไม้ที่ว่าก็คือต้นจำปาทองนะครับ อย่างช่วงนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็จะประสบปัญหานะครับ ภัยแล้งนะครับ หลายๆที่ ที่เป็นปัญหาหนักเลยช่วงนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ผลการ ความแล้งนะครับ นานๆเข้าก็ อย่างที่เห็นนะครับ นี่สภาพต้น จำปาทองนะครับ ก็กำลังจะจากเราไปแล้วนะครับ ไม่มีน้ำนะครับแล้งจัด ปีนี้แล้งจัดนะครับ อ่าต้นเขียวที่ยังเขียวอยู่นี่ ผมก็เอามาปลูกประคองไว้ตั้งแต่ที่แรกนะครับ ก็กลัวว่าต้นมันจะไม่รอดก็เลย ผมก็ปลูกก่อนหน้าไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ต้นตะเคียนทองนะครับ ก็ปลูกเลี้ยงไว้คู่กันนะครับ ดูดิครับเพื่อนๆครับ ที่โคนนะครับ นี่ อย่างว่านะครับ เพื่อนๆครับ ทุกตอนนี้ แล้งจัดนะครับ แล้งจัดภัยแล้งจริงๆนะครับ แต่ต้นไม้ก็มีอีกหลายชนิดนะครับ ที่สามารถปลูกและรอด อ ในช่วงนี้ไปได้นะครับ กับตะเคียนทองนะครับ ปลูก ตะเคียนทองมะฮอกกานีนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆกันนะครับ เพื่อนๆครับ นี่ครับ ต้นมะฮอกกานีนะครับ ยังเขียวอยู่นะครับ ยังแตกยอดอ่อนอยู่นะครับ และใกล้ๆกันด้วยนะครับ นี่ครับจำปาทองอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็อาการคล้ายๆกันนะครับ แล้งนะครับ แต่ตรงนี้ ร่มกว่านะครับ มีต้นยางพาราช่วยบังแสงให้นะครับ แต่ก็ ช่วงนี้มันแล้งนะครับ ไม่ค่อยสวย ไม่มียอดใหม่ ไม่แตกยอดใหม่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ อ่ามอกกานีนะครับ ไม้ดีนะครับ ปลูกในสวนยางเพื่อนๆครับ นี่ครับ สภาพมอกกานี แตกยอดอ่อนอยู่ครับ ยังเขียวอยู่เลยนะครับ ยอดสวยอยู่ นะครับ แต่ว่าจำปาป่าจำปาทองเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะตายทุกต้นนะครับ ใกล้ๆกันนี่นี่ต้นที่ไม่น่ารอดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นนะครับ ใกล้ๆกัน นี่ครับนี่ก็ต้นจำปาเหมือนกันนะครับ นี่สูงแล้วนะครับต้นนี้ สามเมตรน่าจะติดแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ก็ พยายามนะครับ พยายามจะเก็บไว้ปลูกไว้หลายๆต้นนะครับปลูกหลายๆสิ่งในสวนยางพารานะครับผมก็พยายามปลูกไว้ หลายสิ่งนะครับ ก็อย่างว่านะครับอย่างที่เคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าต้นไม้ที่มีปัญหาเรื่องในภัยแล้งนะครับและก็น้ำท่วมนะครับก็คือต้นจำปาทองนะครับ นี่ครับเห็นชัดๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็ทุกคนเพื่อนๆก็เลือกพันไม้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลา หรือถ้ากลัวว่าจะไม่รอดก็ <laughs> ปลูกประคองไว้นะครับอย่างนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ อ่านี่ครับ ต้นนี้ไม่รอดเราอย่างน้อยเราก็มีต้นตะเคียนทองปลูกรอไว้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ ชวนเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะแพนไปรอบๆนะครับว่ามีต้นไม้อะไรไว้มั่งนะครับ หลายอย่างเลยนะครับนอกจากต้นยางพาราก็ มีไม้ป่านะครับ อีกไม้ชนิดหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆก็คือ ต้น นี่นะครับ อย่างสวยอยู่เลยครับ ต้น นี่ใบสวยเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันนะครับ ยอดก็สวยแล้วนะครับสูงกว่าผมไปแล้วนะครับ ครับต้นที่ว่าก็คือต้นกันเกานะครับต้นตำเสานั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ สวยนะครับ อยู่ในสวนยางก็โตดีนะครับเพื่อนๆครับ โอเค ฝากไว้ให้เพื่อน อ่าติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจช่วงหลังก็ไม่ได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายุ่งกับการทำงานนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมีโอกาสดีๆจะถ่ายคลิปเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ